ป๋อ ณัฐวุฒิทนมานาน รับเอือมพฤติกรรมนักแสดงรุ่นน้อง ซึ่งล่าสุดป๋อ ณัฐวุฒิได้ร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์ในรายการโดยมีบางช่วงบางตอนเล่าเรื่องราวชีวิตในวงการบันเทิง ยี่สิบสาม ปี ทำงานแล้วไม่ชอบใครบ้างมีไหม ป๋อบอกว่ามี ต้องบอกว่าไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะ อารมณ์เหมือนไม่อยากทำงาน ไม่อยากเล่นละครกับคนนี้เลย เพราะมันไม่ตั้งใจเลย เล่นไม่ได้ มีคนบรีฟแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้หน้ารู้หลังอะไรเลยดีกว่าถึงขั้นเคยพูดกับผู้ช่วยว่าเบรกให้น้องไปฝึกอ่านบทก่อนไหม สักหนึ่งเดือน เจ็ดถึงแปด เทคตลอดเวลาก็เหนื่อย เขาไม่ตั้งใจเล่นไง เราเก็บความไม่ชอบคนนี้ จนละครผ่านไปเรียบร้อย มาวันนี้ย้อนคิด เด็กก็คือเด็ก มันมีเรื่องของการเรียนโปรเจกต์ มีแฟน งอนแฟนหรือเปล่า ทุกวันนี้เราเลยเข้าใจว่าวันนั้น เราอาจจะเหมือนศูนย์รวมจักรวาล พระอาทิตย์อะ แต่เราไม่ได้ทำร้ายใคร ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ